สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าสวเสรี เชงผู้ตรวจกลางวงประชุมยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพราะกลัวทัวร์ลงแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายเสรีสุวรรณภานนท์ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับได้ อภิปรายในการประชุมวุฒิสภาซึ่งมีวาระพิจารณา รายงานของผู้สอบบัญชีและรายงานการเงินสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและรายงานการประเมินผลการใช้จ่ายเงินและทรัพย์สินสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2564 มีอยู่ช่วงหนึ่งของการอภิปรายครับ เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ การที่ผู้ตรวจการมีมติส่งคำร้องของภาคประชาชน 17 คำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อวินิจฉัยมติที่ประชุมรัฐสภาของวันที่ 19 กรกฎาคมว่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ พร้อมกับขอให้ศาลเนี่ยหยุดการโหวตนายกรัฐมนตรีเอาไว้เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยสิ้นสุดเนี่ยนะครับ ผมเรียนกับท่านประธานอย่างนี้นะครับ ผู้ตรวจการเนี่ยไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องดังกล่าวนะครับ และข้อมูลที่ยื่นเนี่ยก็เป็นเพียงข้อมูลด้านเดียวเท่านั้น และตอนนี้ที่มีการพูดกันว่าข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ 41 ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยความจริงมันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน แล้วเน้นประเด็นว่าข้อบังคับใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ เข้าใจผิดและก็สับสนทั้งที่รายละเอียดของการประชุมเนี่ยไม่ใช่ และก็ยังมีคนวิจารณ์ประธานรัฐสภาเสียหายว่าไม่กล้าตัดสินใจทั้งที่ท่านประธานเนี่ยทำถูกต้องตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอให้เอาข้อมูลไปบอกกรรมการผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ครบถ้วนแล้วสิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านไม่มีสิทธิ์ยื่นด้วยซ้ำไป แต่เอาละครับในเมื่อผู้ตรวจการแผ่นดินทำไปแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาผมก็ไม่ก้าวล่วงละครับ แต่ก็เป็นห่วงการทำงานหลังจากนี้นะครับว่าจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ คุ้มค่ากับงบประมาณที่จัดสรรไปให้ในแต่ละปีหรือเปล่า การทำงานเนี่ยท่านประธานครับต้องไม่ทำตามกระแสนะครับ ไม่ใช่พอมีคนยื่นเรื่อง17เรื่องเป็นกระแสกดดันให้ต้องส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเข้าใจครับว่าท่านอาจจะกลัวทัวร์ลงนะครับ แต่การทำงานเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานสิครับเพื่อให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยและก็ยึดมั่นรัฐธรรมนูญที่แบ่งอำนาจหน้าที่เอาไว้อย่างชัดเจนเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและก็ฝ่ายตุลาการนะครับ เมื่อฝ่ายนิติบัญญัติทำหน้าที่ในสภาใช้ดุลยพินิจของสมาชิกปัจจุบันที่ทำงานร่วมกัน750 คน ทำหน้าที่ในรัฐสภาซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดของประเทศ เป็นอำนาจอธิปไตยของชาติก็ต้องมีการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน ดังนั้นสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 230 แล้วก็มาตรา 231 เนี่ยกำหนดเอาไว้ชัดเจนว่าต้องแก้ปัญหาใน 2-3 เรื่องเท่านั้นแหละครับ แต่ไม่มีอำนาจครับที่จะไปตรวจสอบการใช้อำนาจสูงสุดของประเทศนะครับซึ่งก็คือมติรัฐสภา ไม่อย่างนั้นเนี่ยท่านประธานครับการใช้อำนาจมันอาจจะเกิดปัญหากับชาติขึ้นมาก็ได้นะครับ การตัดสินใจเรื่องใดผู้ตรวจการแผ่นดินจะต้องกลั่นกรองก่อนแหละครับต้องตรวจสอบอย่างมีประสิทธิภาพมีความรู้ความสามารถว่าเรื่องใดขัดกับรัฐธรรมนูญหรือว่าขัดกับหลักแบ่งแยกอำนาจหรือไม่แหละครับ กรณีที่ผู้ตรวจการขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งรัฐสภาหยุดการเลือกนายกรัฐมนตรีรอบ3เอาไว้ก่อนเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ เพราะว่าบ้านเมืองต้องมีนายกรัฐมนตรีนะครับท่านประธานต้องมีรัฐบาล กรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินทำเนี่ยนะครับทำให้บ้านเมืองเสียหายนะครับผมไม่ห้ามหรอกครับเรื่องการใช้ดุลพินิจของท่าน แต่ขอติงว่ากรณีที่ขอให้รัฐสภาไม่ทำหน้าที่ต่อเนี่ย มันไม่ใช่งานของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ และถ้าหากจะบอกว่าเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่โดนละเมิดเนี่ยผมก็มองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่สิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยตรงนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีคำชี้แจงจากรองเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน นายทิคำพรยะลาบอกว่าอย่างนี้ครับ จากการทำงานของผู้ตรวจการที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการประเมินชี้วัดต่างๆซึ่งทางสถาบันพระปกเกล้าประเมินผลงานอยู่ที่62%ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในองค์กรอิสระนะครับ แล้วก็เป็นพยานยืนยันได้ว่าทำงานมีประสิทธิภาพสำหรับการส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผู้ตรวจการพิจารณาบนข้อกฎหมายระเบียบแล้วก็ปรึกษาหารือกันแล้วนะครับว่าคำร้องที่ยื่นมาเนี่ยมีองค์ประกอบครบถ้วน ส่วนเรื่องที่ขอให้ชะลอเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น มองว่าถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าข้อปฏิบัติตามมติรัฐสภาหากขัดหรือแย้งอาจจะมีผลเสียกับการเลือกนายกรัฐมนตรีก็ได้ จึงยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญด้วยส่วนศาลจะพิจารณาหรือไม่ก็แล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญครับ